สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมกลับมาด้วยงานแต่งที่เกาะสองนะครับ นี่ครับของขวัญของผมนะครับนี่ของผมนี่ อันนี้คือว่าของแม่นะครับ อยู่แถวบ้านนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือว่างานอยู่ข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับ งานอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับ นี่ครับสาวพม่า สู้กล้องได้ครับ ฝ่ายนั้นกลัวอยู่ครับ กลัวกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่งานนะครับ นี่นะครับ งานอยู่ข้างหน้านะครับ ถนนสายบ้านผมนะครับ นี่นะครับ ผมจะเดินเข้าไปในงานแล้ว แต่เขามองผมแปลกๆนะครับ เจ้าบ่าวอยู่ไหนครับ เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวอยู่ไหนครับ นี่ครับ ผมเอาของขวัญมา นี่นะครับ นี่ครับเจ้าสาว นี่ครับ วันนี้เขาให้กินนี่ครับ สมาชิกแถวบ้านนะครับ นี่นะครับ เจ้าบ่าวอยู่ไหนครับ เจ้าบ่าว พูดไทยได้ไหมครับ ได้อยู่นะ นี่นะครับ ผมให้ของขวัญแล้วนะครับ งานแต่งนะครับของที่เกาะสองนะครับ นี่ครับที่งานบริเวณ โควิดระบาดอยู่นะครับ เดี๋ยว ตรงนี้ทำไมมันมืดจังเดี๋ยวเรามาพยายาม
ไอ้สเปคขายมาหรอ
เดี๋ยว
ล่ะยามจีไม่ได้ไอ้สเปคขายมา
มันคืออะไรครับอ๋อ
พูดหนาวโพดิ
เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ ที่เกาะสองนะครับ คือว่าเขา ไม่จัดงานใหญ่ได้นะครับ คือว่าต้องจัดเล็กๆนะครับ ตรงนี้มันโควิดระบาดอยู่นะครับ นี่ครับ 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 เจ้าสาว เจ้าบ่าวนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ทำไมมันของขวัญเยอะนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูข้างในกัน นี่นะครับ ผมเข้ามาดู เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมต้องไปเสิร์ฟไอติมก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเอาไอติมมาเสิร์ฟที่โต๊ะนะครับ นี่นะครับ เอามาแล้ว เดี๋ยวเข้าไปในงานเลยครับ เบโก เขาแบบว่านินทา เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผมอันนี้ครับ เข้ามาข้างในนะครับ เราต้องเสิร์ฟเองเลยครับ อยู่ไหม โกซาโกอยู่ไหม โอเคครับแปลว่าอะไรครับ Thank you อ๋อได้อันนี้คือว่าฝาแฝดนะครับ ครับ บอยรู้อันนี้เลย เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่นะครับเยอะเมเลย น่ะ ฝาแฝดนี่ นี่ครับ เหมือนเขาพูดว่าผมบ้านะครับอย่าถึงเวลาก่อนนะครับ นี่ครับแม่เจ้าสาวนะครับ นี่นะครับพ่อเจ้าสาวนะครับ ตักไม่ทันเลยนะครับนี่ครับ พ่อครัวพ่อครัวนะครับแม่ครัวนะครับที่ว่าทำงานนะครับ <laughs> นี่ครับ ผมออกมาจากบ้าน มืดเลยนะครับ นี่มันเล่นเสร็จอยู่เหรอ นี่นะครับรอบก่อนที่ว่าเขาแต่งงานที่หน้าบ้านผมนะครับน้องชายนะครับ เขาแต่งเสร็จแถวบ้านผมอีกครั้งนึง นะครับ ยังก็ซานะ พี่ครับสวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ ไอติมหน่อยครับได้หรือยัง
ยังเลยยังเลย
เดี๋ยวคอยแป๊บนึง เขาอยากเอากล้องนะครับแม่ผมนะครับนี่รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับนี่ครับ เอาเชิญครับ เชิญครับเชิญ
เชิญครับแม่
ไปซับไปยอนะดับเบิลใหญ่ละเลยกูเพิ่มกูใหญ่แม่ ลูกยาวนะลูกยาวนะติเชื้อเจียนะ น้ำข้าวอยู่นะครับอันนี้คือว่าน้ำข้าวอยู่
น้ำแร่เลย
น้ำแร่เสียใจโคแค่ นี่ครับคน เปิดเพลงอยู่นะครับ นี่นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ นี่นะครับ คือว่าเขา เอาของขวัญมานะครับ เอาละครับเขากำลังเซลฟี่อยู่นะครับเราต้องให้แสงกับเขาด้วย นะครับ นี่นะครับ ไม่เป็นไรครับ โจตัวเองมา โจตัวเองมา จมเสียเดียว เดี๋ยวผมต้องกินนะ <laughs> โอ้เตีย ตะเควในยาวอะ เยี่ยมใหญ่เยี่ยมใหญ่อยู่ นี่ครับ เจ้าบ่าวครับ นี่นะครับ ยอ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 ย อียิปต์เพื่ออะไรมั้ง ทำไม นี่นะครับ ก็ยิ้มอยู่อ่ะ สู้ๆนะครับ ไหลบ่แตก ก็ซับสไครบ์แน่หรือเปล่านะ คนไทยต่างด้าวไม่ใช่เหรอ สกาวเวลา สกาวเวลา ไม่เนี่ยมันเพียมา อันนี้คือว่าแม่ของผมนะครับ ที่ว่านั่งอยู่นะครับ อันนี้แม่ของเจ้าสาวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลูกครึ่งเยอรมันครับ โก้ โก้ บ่มีละเจ้ามา นี่นะครับ นี่นะครับ ผม คลิปนี้ผมทิ้งไว้ก่อนแค่นี้นะครับ เพื่อนๆครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมออกไปก็จบพอดีเลยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ